สวัสดีครับ ผม Control Boy ครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำมะยงชิดลอยแก้ว ไว้ทานคลายร้อนในหน้าร้อนนี้นะครับ เดี๋ยววิธีทำเป็นยังไงเราไปดูกันครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ ทำน้ำเชื่อมก่อนนะครับผม ครับ เพื่อเพิ่มความหอม น้ำเชื่อมของเรานะครับ แล้วก็ใส่ ใบเตยหอมลงไปนะครับ ครับ ใส่น้ำตาลนะครับ ครับ น้ำตาลก็กะเอาตามความหวานที่เราชอบนะครับ ต่อไปก็ ตัดด้วยเกลือครับ ครับ คนให้ น้ำตาลกับเกลือละลายนะครับ โดยขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อเราทำน้ำเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นนะครับผม แล้วค่อยไปลอยแก้วกับตัวมะยงชิดของเรานะครับ ปอกตัว มะยงชิดของเราก่อนนะครับ ครับ เจ้า มะยงชิดนี้นะครับผมก็จะมีความหวานอมเปรี้ยวนะครับ เมื่อเรานำไปลอยแก้วแล้ว ทานกับน้ำแข็งเย็นๆนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จะหั่น มะยงชิดออกเป็นชิ้นๆนะครับผม อันนี้เราไม่มีมีดคว้านเม็ดนะครับ เราก็เลยใช้วิธี เป็นหั่นชิ้นแทนนะครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จัด มะยงชิดใส่ถ้วยนะครับผม แล้วก็ราดน้ำเชื่อมที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็โรยน้ำแข็งนะครับ นะครับ อันนี้เราก็สามารถทำเก็บไว้ทานได้หลายวันนะครับผม นี่นะครับ เอาไว้ทานคลายร้อนนะครับผม ครับยิ่งแช่ไว้สักหนึ่งคืนนะครับผมแล้วมาทาน เจ้าตัวน้ำเชื่อมนะครับ ก็จะซึมเข้า ไปในเนื้อมะยงชิดนะครับผมก็จะทำให้ อร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ครับเท่านี้เราก็ได้ ลอยแก้วมะยงชิดนะครับผมไว้ ทาน คลายร้อนในหน้าร้อนนี้นะครับผมก็ ถ้าทุกคนเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Control boy.